กราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวยครับ วันนี้ทราบกันดีนะครับว่าอาจารย์จะได้เดินทางไปที่ พรุ่งนี้นะครับ อาจารย์ไปถึงเที่ยงไปถึงอำเภอเขาอ่านว่าอะไรอำเภอเขา เขว่านั่นแหละเขานะฮะ จังหวัดชัยภูมินะครับ แล้วก็อำเภอคอนคอนสวรรค์เนาะ เอฟ ซี ที่นั่นใครอยู่ที่นั่นบ้างครับพรุ่งนี้อาจารย์จะไปช่วยน้ำท่วมนะตามสัญญาว่าถ้าเลขงวดนี้อาจารย์ถูกหรือว่าเลขเข้าออมสินเข้า รัฐบาลไทยเข้าสี่สี่เก้าก็ถือว่าแล้วก็ ก็ถือว่าเข้า เข้าสามตัวหลังแล้วก็อ่าแปดหกสามที่ที่ทูปปู่ตอนแรกก็ถือว่าเข้าอาจารย์ไปเปลี่ยนมันเอง ก็อาจารย์ถูกด้วยแล้วก็ถูกไม่กี่บาทนะแสนกว่าบาทก็ วันนี้ไปซื้อของหมดเลยถูกไปแสนแปดอ่ะพูดง่ายๆถูกสองพันนะ ถูกลอตเตอรี่เอ้ยไปพูดใต้ดินดิเดี๋ยวโดนอ่ะก็ก็เลยจะนำเงินส่วนนี้แหละไปช่วยพี่น้องหมดเลยเพราะว่าถือว่าเป็นเงินเทวดานะครับเป็นเงินเทวดาก็เจอกันนะครับพี่น้องอำเภอเขาแถวนั้นแหละแล้วก็ชัยภูมิบางพื้นที่แล้วก็ ผมอ่านไม่ถูกนะตอนแรกผมอ่านเคว่าเคว่าตลอดนะบ้านเมฆน้ำลงน้ำน้ำน้ำลดแล้วเนาะ ก็จะ คอนสวรรค์ง่ายๆเขากับคอนสวรรค์นะครับส่วนโคราชนะครับแถวโนนไทยโนนสูงไปครับ หลังกลับจากชัยภูมิเดี๋ยวจะตีรถกลับไปที่โคราชนะครับผมก็ไปทีละพื้นที่เพราะว่าก็กลัวโควิดด้วยเอาง่ายๆอืม โควิดก็เยอะก็ วันนี้จริงๆจะได้ฉีดวัคซีนนะอาจารย์เลื่อนเพราะว่าถ้าฉีดวันนี้ผมกลัวพรุ่งนี้ผมไม่ไหวใช่ไหม เดี๋ยวจะเป็นไข้บ้างไม่ได้พักผ่อนไม่พร้อมก็เลยเลื่อนไปฉีดเสาร์หน้านะ เอาง่ายๆกลัววัคซีน เออกลัวกว่าโควิดอีกก็เจอกันนะครับพี่น้องชัยภูมินะครับอ่ะวันนี้เราฮานอยกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลาต้องขอโทษด้วยเมื่อวานฮานอยก็ตายแต่คนก็ รัฐบาลไทยคนเชื่อไหมว่าคนให้กำลังใจ เยอะผิดปกติปกติหวยไม่เข้าเนี่ยคนจะเลิกดูผมเลย แต่ว่าครั้งนี้แปลกอ่ะแปลกยังไงรู้ไหมหวยไม่เข้าคนก็ยังดูก็ยังมาให้กำลังใจสี่ห้าหมื่นถึงแสนคน แปลว่าเขาคง ก็คงเป็นลูกศิษย์ที่ศรัทธาแล้วก็ มันผมก็ทำเข้ามาเกือบทุกงวด งวดนี้ก็ไม่ได้ถือว่าหลุดเลยถ้าผมไม่เปลี่ยนเลขก็เข้าออมสินก็เข้าทุกงวดเลยแล้วก็ถ้าไม่เปลี่ยนเลขก็แตก ส่วนสี่สี่เก้าก็ไปออก ไปออกลอตเตอรี่ก็คนก็เลยเชื่อมั่นอยู่งวดหน้าก็เดี๋ยวแก้มือให้นะครับเดี๋ยวจะทวนดีๆจะไม่เปลี่ยนเลขแล้วโอเค งวดก่อนนี้เปลี่ยนคือหนึ่งมันได้แปดหกสามใช่ไหมล่ะทูบมันไปตรงแม่น้ำหนึ่งไปตรงเจ๊ฟองเบียร์เอาพูดง่ายๆแต่มันเหลือแปดสามที่ไม่อั้นผมก็เลยซื้อไว้อืมมันก็เลยถูกไม่น่าเปลี่ยนเลยโง่จริงอ่ะขอโทษทุกคนด้วยนะครับอ่ะโอเคฮานอยวันนี้มั่นใจนะวันนี้มั่นใจมาก ฟันสี่รูดสี่นะจะรูดสี่หรือแปดก็ได้นะเอ้ยจะรูดสี่หรือแปดหรือสองได้หมดเลือกเอาแต่ผมเลือกให้คือสี่นะสี่แปด สี่สอง แปดสอง สี่ศูนย์เอ้ยเออสี่ศูนย์แหละแล้วก็สี่สี่มีเบิ้ลด้วยแล้วก็สี่สามเอาอีกครั้งสี่แปด สี่สอง แปดสอง สี่ศูนย์ สี่สี่ แล้วก็สี่สาม สามตัวมีสี่แปดสาม สี่แปดศูนย์ สี่แปดสอง สี่แปดสามสี่แปดศูนย์สี่แปดสองอย่าลืมตัดแปดสามแปดศูนย์แปดสองเล่นด้วยนะ เม็ดเดียวก็ สี่แปดสองนะเม็ดเดียวสี่แปดแปดสี่นะสี่แปดสี่สองแปดสองเน้นเลยสามคู่นี้ เม็ดเดียวก็สี่แปดสองนี่ชอบมากสี่แปดสอง สี่แปดสาม สี่แปดศูนย์ติดไว้ทุกตัวแหละอ่ะโอเคขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีฝากกดไลค์กดแชร์ใครเข้าห้องพีลิงก์ที่ปักหมุดเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับปลาร้านะใครอยากช่วยน้ำท่วมอาจารย์ปลาร้าสามผลหนึ่งร้อยแปดสิบบาทลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับโอเคเนาะสวัสดีครับ